มาค่ะ วันนี้จะพามาดูการใช้ชีวิตของเด็กๆในบ้านเรากันบอกเลยว่ามามีเนี่ยแอบอยากเกิดเป็นแมวตัวเองเหมือนกันนะ คือทุกอย่างเนี่ยเราก็จะเตรียมไว้ให้ลูกหมดแล้วนะคะ โดยปกติเด็กๆก็จะชอบอยู่โซนหน้าบ้านตรงนี้มากเลย เพราะว่าจะมีกระจกบานใหญ่ให้เขาได้ส่องวิวค่ะ ตรงนี้มามีก็จะติดกล้องวงจรปิดเอาไว้ส่องเด็กๆ ตอนที่เราไม่อยู่บ้านนะคะ กล้องที่ใช้เนี่ยก็คือ Tapo C230 ตัวนี้ชัดมาก 5 ล้านพิกเซลเลยค่ะ ความละเอียดสูง 3K พร้อมระบบ AI จับความเคลื่อนไหวคน ยานพาหนะ สัตว์เลี้ยง แล้วก็มุมมองรอบทิศทาง 360 องศา สามารถมองเห็นเด็กๆ ได้ทุกอิริยาบถเลยค่ะ จับความเคลื่อนไหวและแจ้งเตือนเวลาแมวเดินผ่านด้วยนะ ส่วนมุมนอกบ้านเราก็ไม่พลาดค่ะ ใช้ Tapo C660 Kit กล้องพลังงานโซลาร์เซลล์ความละเอียด 4K ครอบคลุมมุมมอง 360 องศา กันน้ำกันแดดได้สบายๆเลยค่ะ สีชัดตอนกลางคืนด้วยโหมด Starlight Color Night Vision มี 360 องศา AI Tracking ครอบคลุม 360 องศา และระบุติดตามบุคคล สัตว์เลี้ยง ยานพาหนะได้อย่างแม่นยำ คือเขาสามารถแยกได้นะคะว่าอันไหนคน อันไหนรถ หรือว่าสัตว์เลี้ยง เพื่อลดการแจ้งเตือนเกินจำเป็นค่ะ ส่วนตัวนี้มามีก็เอามาใช้คู่กันค่ะ เป็นเซ็นเซอร์ตรวจจับความเคลื่อนไหว เอามาใช้แจ้งเตือนเวลาที่มีคนเดินผ่านนอกบ้านได้ แต่มีชอบเอามาใช้คู่กับไฟนะคะ ตั้งค่าให้เวลาที่เราเดินผ่านเนี่ยไฟก็จะติดแบบนี้เลย เราสามารถตั้งค่าได้ด้วยนะคะ ว่าให้ไฟเปิดเฉพาะเวลาที่เซ็นเซอร์ตรวจจับความเคลื่อนไหวเฉพาะช่วงที่มืดแล้วเท่านั้น ก็คือไม่ต้องเปิดช่วงตอนกลางวันค่ะ เห็นไหมคะว่าทุกอย่างสะดวกแล้วก็จบด้วย Tapo ทั้งในบ้านแล้วก็นอกบ้านเลยค่ะ ทีนี้พอเรามีทั้งกล้องทั้งเซ็นเซอร์ในบ้านนะคะมามีก็เลยตัดสินใจซื้อ Tapo H500 มาค่ะ เพราะว่าเจ้า Tapo H500 เนี่ยเป็นเหมือนสมองของระบบเลย เขาสามารถเชื่อมต่อกล้องได้สูงสุด 16 ตัว บันทึกภาพรวมไว้ที่เดียวโดยที่ไม่ต้องซื้อเมมแยกทุกกล้องค่ะ และยังดูภาพได้พร้อมกันสูงสุด 4 จอในครั้งเดียวค่ะ ที่สำคัญก็คือพอกล้องมาเชื่อมกับ H500 แล้วเนี่ยกล้องธรรมดาก็จะฉลาดขึ้นทันที เช่นกล้อง Tapo C230 เนี่ยเขาก็จะมีฟังก์ชัน Face Recognition ขึ้นมาค่ะ มันคือการจดจำใบหน้านะคะ แถมเราเลือกได้ด้วยว่าจะให้แจ้งเตือนเฉพาะที่มีคนแปลกหน้าเข้ามาในบ้านเท่านั้น อย่างนี้ก็สบายใจหายห่วงเลยค่ะ กลับเข้ามาโซนนี้ของบ้านกันค่ะ เด็กๆอ่ะเขาชอบมานั่งรอทานข้าวตรงนี้กันมามีก็เลยเปิดไฟช่วยค่ะ เพราะว่าแสงมันมืดใช้ Tapo L530e เป็นไฟที่สามารถปรับแต่งความสว่างและอุณหภูมิได้ถึง 16 ล้านเฉดสีเลยค่ะ แค่เชื่อมต่อหลอดไฟกับแอป Tapo ก็ใช้ได้แล้ว และตรงนี้เป็นโซนกินข้าวใช่ไหมมามีก็เลยจะเปิดเป็นไฟสีส้มค่ะทำให้ดูบ้านอบอุ่นขึ้นมาเยอะมากๆ สามารถเปิดปิดไฟผ่านแอป หรือว่าตั้งเวลาเปิดปิดเวลาที่เราไม่อยู่บ้านก็ได้นะ แค่นี้ก็เปลี่ยนบ้านทั้งหลังให้ smart ได้ง่ายๆด้วย Tapo แล้วค่ะ